วันนี้จะมาสอนทำกับดัก TNT นะครับผม เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะ มา เขาไปเตรียมอุปกรณ์ครับแป๊บหนึ่ง กับดัก TNT อันแรกที่ผมจะสอน ง่ายๆครับ basic TNT แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ใช่ หลายคนรู้แล้ว ขุดลงไปอีกขุดลงไปอีกวาง TNT นี่คือกับดักที่ basic ที่สุดเลยนะครับดู นี่แหละ basic จะจัดเหยียบไปกับตูมแต่มันทำงานช้าหน่อย เนี่ย ช้าหน่อย โอเค อันต่อไปนะครับ ต้องใช้ไม้ ปาบ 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 วางทีแบบ TNT ตรงนี้สัก หนึ่งอันนะฮะ อันนี้เพิ่งคิดได้นะครับ คิดได้เมื่อวานแล้วแหละ แล้วก็มาสอน นี้ แล้วก็ประตูอะ นี่ จริงๆเราใช้ประตูเหล็กนะเลยใช้ประตูเหล็กน่าจะเหมาะกว่านะฮะ ผมก็ใช้ประตูไม้แล้วกัน แล้วก็นี้ฮะ ปุ่มที่มันมองเห็นง่ายๆนะโอเค วางไว้ตรงนี้ เปิดฮะ พอเปิดปุ๊บมันก็จะมีเสียง TNT ถ้าเป็นประตูเหล็กเนี้ยเพื่อนเราก็จะไม่รู้นะ แบบเข้ามาว่าโอ้จะออกยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ออกได้นะถ้าเรา โอเค อันต่อไปนะ อันนี้ลองทำแล้วมันก็ได้อยู่หรอก ไม่รู้สิเขาเรียกว่า basic ไหม ไม่แน่ใจผมขุดดิน basic หรือเปล่า ไม่รู้ basic ไหมนะ คือมันต้องใช้เนี่ย นี่ ที่อ่านหนังสือ แล้วก็หนังสือมันจดได้ฮะ นี่ เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เขียนอะไรใส่หนังสือสักหน่อยอะ อะไรก็ได้ แต่เราเขียน2หน้าขึ้นไปนะ2หน้า หน้าเดียวไม่ได้นะฮะ เอา2หน้า โอเค ปั๊บ กดอ่าน เปิดหน้าต่อไป อ้าว อ๋อ ลืมไป ลืม โทษนะ ตรงเนี้ย มันต้องวางเป็นอันเนี้ย redstone มาวางอะ แล้วกดอ่าน เปิดหน้าต่อไป ไปสิ เห็นไหม ระเบิดทำงานแล้วฮะ ตุ้ม มันเริ่มมืดละ ขอไปเปิด ปรับแป๊บนึง อันนี้ก็อีกหนึ่งก็ง่ายเหมือนกันนะ ไม่รู้ง่ายหรือง่ายมากง่ายน้อยขนาดไหนนะ แป๊บนึง คล้ายๆไอ้อันกดแล้วระเบิดแต่ไม่ใช่ มันเปิดประตูแล้วมันระเบิดแต่ไม่ระเบิดทันทีนะ เราต้อง สมมติว่าทางนี้คือข้างในบ้านนะ เราต้องหันหลังนี้นะ แล้วก็วางประตู ปั๊บ นี้ ให้มันลงมาอย่างเงี้ย เฮ้ย เนี่ย เปิด ให้มันเปิดมาอย่างเงี้ย เปิดมาจากบ้านเงี้ย แล้วก็เอานี่มาครับ อะไรจำชื่อไม่ได้ ผมเรียกไว้หน้าบูดแล้วกัน เอาไว้หน้าบูดมา ปิดครับ ปิดละ เปิด TNT ปรับ เห็นไหม เข้ามาก็ นั่นแหละ ระเบิด เห็นไหม อันต่อไปฮะ แป๊บหนึ่ง เปิด วาง TNT ปั๊บ เปิด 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 แนะนำให้วางแบบไกลๆหน่อยนะฮะ ไม่แนะนำให้วางใกล้ขนาดนี้ โอเค แล้วก็เอานี้มาครับ ตัวนี้เปิบ อันนี้ด้วย เปิบ วาง วาง แล้วก็เอาเนี่ย วางอันนี้ ป้าม ปื้ม ให้มันมีลักษณะเหมือน แล้วก็เดินผ่านฮะ มันก็จะระเบิดฮะ นะ แต่ไม่ระเบิดทันที มันก็จะแบบค่อยๆตามมาทีหลังอะไรเงี้ย มีน้ำด้วยเหรอเนี่ย เจ๋ง และนี่คือทั้งหมดของ จริงก็ยังไม่ทั้งหมดหรอก ตัวทั้งหมดแล้ว นึกก่อนนะฮะ นี่คือทั้งหมดของกับดักTNTผมคิด ไม่ได้ไปดูเข้ามาหรือ ลองหัดทำเองบ้าง บาง 2-3 อันนะฮะ แล้วก็ ทำนองนี้นะฮะ ใครดูก็อย่าลืมกดไลค์แค่นั้นแหละหรือกดติดตามก็ได้ กำลังใจหน่อย <laughs> กดไลค์กดติดตามนะฮะ ถึงแม้ช่องมันจะไม่น่ากดติดตามให้ก็เถอะนะ กดให้หน่อย <laughs> กดหน่อยสักนิดนึงก็ยังดีฮะ พีหน้าสอนสร้างฟาร์มเหล็กนะฮะ พีนี้ยังไม่โอเคกับการสร้างเท่าไหร่ โอเคนะฮะ ก็บ๊ายบาย